สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม My Friend Pedro กันอีกครั้งเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3แล้วมั้งสำหรับเกมนี้เนาะก็ยังเล่นไม่ผ่านสักที ยังไม่ผ่านอุโมงค์นี่แหละ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นให้ผ่านแล้วก็ เอาให้ถึงด่านนี้เลยไปสีเขียวเนี่ยไป ด่านต้นไม้ไปเลย ผมก็จะตัดไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับโอเค เล่นก่อนมาเปิดคลิปอย่างรวดเร็วเข้าเกมยิงแจ๋ว
Hello, motherfucker.
มองกี่ทีก็ตลกดีว่ะชอบจังเลย ยิงโอเค ทำเวลาผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะสำหรับเกมนี้ก็เล่นเรื่อยๆก็ผ่านไปค่อนข้างไกลแล้วผมผ่านด่านไอ้ขับรถนั่นแหละ ผมคิดว่าจะเล่นยากเนาะก็ค่อนข้างง่ายอยู่บังคับโอเคอยู่ โอเค เสร็จกี่ดาว3ดาวไป ยิงล่างบนขวาบนโอเค เฮ้ยคุณทำเกมนี้ปั่นดีไหม โอ้ย ถังโดดลงไปข้างล่างซ้ายขวาขวาขวาตาย ไม่ถึงไหม ไม่ถึง ตายหมดพัก3คลิปแล้วเอาให้มันจบสักคลิปหนึ่งตอนคลิปนี้จบแล้ว ลืมเลยแม่ง3ชีวิตนี่หว่า ยิงยิงโอเค กระโดดขวาซ้ายโอเค แม่งยิ่งกว่าเจมส์บอนด์ โหดเกินมาแล้ว บน2 1 3โอเค ยิง ตรงนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหโดน กระโดดไม่เยอะพอ โอ้ยเดี๋ยวโดนยิง โอเค ไป ยิงกล่อง เฮ้ย โอ้โห เยอะเกิน 3 2 3ที่ไม่พอโอเค เสี่ยวยิงติดกล่องที่ผ่านเลย โดดตรงนี้ ล่างขวาซ้ายซ้าย ซ้ายมึง ยิงล่างยิงบน เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งยิงบนรีบยิงข้างล่างทำไมล่ะบ้าไปเลย ตายไปดิ ตายตาย ไปเข้าเลย เท่าไหร่3ดาวแจ๋ว โอ้ด่านโหนเชือกแล้วมา เสียไปครึ่งหัวใจน่าจะรอดถึงด่านสุดท้ายอยู่มั้งถ้ามันไม่ยากเกินนะ เอาดิเอาดิเอาดิ ถึงปะพี่ถึงเลยเฮ้ย กระโดด ยิง3นัดโอเค ยิงยิงทะลุเฉย ล่างขวา ตายหมด กระโดดขึ้นบนยิงข้างบนโอเค ลงล่างขึ้นสลิง ยิงหลัง ลงล่างยิงล่างโอเค เฮ้ย โอเคกระโดดขึ้นไป ลืมไปแม่งมีคนตรงนี้นี่หว่า ยิงยิงเฮ้ยโอ้โหปืนกระสุนหมดละ <laughs> เห็นกี่ทีก็ขำอ่ะเชี่ย หากล้วยกะ มาขับรถละ เออ เล่นเยอะเกิน เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยไม่ใช่ว่ะโหเดาผิดต้องรอเลย โอเค กระโดดโอเค บน ตรงกลาง กระโดด กระโดดไปเลยแจ๋ว เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย พลืบวิ่งเข้าไปเฉย กระโดดไปซ้ายรอดปะรอดโอเค อุ้ยต้องรอก่อน โอเค กระโดดขวา อ่าฮะโอ้โอ้ เดี๋ยวเฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอไต่กำแพงได้ปะเฮ้ย <laughs> ไม่ไต่กำแพงก็ได้ก็เท่เลย ไม่ไต่ดิ หรือไต่เลย ที่ยิงข้างบน อ๋อแล้วมันจะค่อยๆลงมาเฮ้ยเพิ่งรู้เว้ย เออแจ๋ววะ ไต่กำแพงอีกรอบอ่ะไม่ถึงอีก เออ โอเค กระโดดซ้าย รอดอยู่ เฮ้ยรอดไปเนี่ย ไม่รอดขวา โอ้แม่ง กระโดด <laughs> ขับรถไต่กำแพงว่ะ3 ดาวโอเค อุ้ยด่านใหม่แล้ว ยี่ สามเลยเหรอ โอ้โห หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่าฮะ เอ้ยเลื่อนว่ะ บอกไม่ต้องเดินเองแล้ว3 นัดเลยเหรอ โอ้โหเกือบปล่อยแล้ว ปล่อยน่าจะแตกเฮ้ยยิงก่อน มีลวดต้องกระโดดก่อนโอเค ชื่อ เฮ้ยมีรถเข็นให้นั่งแล้วไปเลย หนึ่งโอเค ถ้าเราโดดมันจะออกวะ อ๋อมันออกเลยวะ โอเคมีถังน้ำมันกระโดดยิงถังตึมยิงซ้ายโอเค ข้างหน้ามี อ๋อยิงถังข้างบน โอเคโอ้โหเชี่ยแม่งออกมาประตู อ๋อมีมุกใหม่เลยเปิดประตู ดีไม่จำเจเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห2 ตัวเลยเหรอ เดี๋ยว 1 2โอเค เฮ้ยโอ้โหเกือบตายเกือบเสียเลือดแล้ว เฮ้ยยิง โอเค ยิงโอ้ขยันเปิดนะ1 2โอเคทันอยู่ โอ้เดี๋ยวไม่ทัน ชอบหน้านี้เหรอ มาดูยังไงไม่รู้อะ1 2โอเค เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยตกเฉย นี่แม่งไม่นับ damage ตอนตกเลย เดี๋ยวนับก็ไม่รู้ไม่สังเกตเท่าไหร่ โอเคใจเย็นอย่ารีบอย่าลก ยิงยิง ยิงโอเคยิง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  เฮ้ยยิงยิง รีบไป ยิงโอเค ยิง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 โอเค ผ่าน เกือบเลือดหลอดอีก กับอีกเกือบเต็มหลอดโอเค โอเค นี่สเก็ตว่ะ กระโดดเฮ้ย อ๋อ สเก็ตแม่งลอยไปเลย อ๋อนี่ไงใช้สเก็ตได้แล้วมันเมื่อกี้มันลอยออกมาวะ เอ้ยกระโดดขึ้นมาอยู่บนนั้นได้ปะ กระโดดยิงโอเค กระโดดยิง เฮ้ยรอดไหม โอ้ไม่ ไอ้บ้าเหย ยิงยิงยิงโอเค หยุด เกาะไว้ ยิงล่างยิงบนยิงกลางโอเค โดดยิงแจ๋ว เอาดิสเก็ตบอร์ด number one ถัง เฮ้ยสเก็ตติด โอเค3 ดาวไป อู้มีลิฟต์ด้วย ลิฟต์อะไรกัน ยิงยิงโอเค ทางขวาน่าจะเห็นก่อน ใช่ เอาแค่นี้ล่ะโอเค เฮ้ยจะโดดทำไมล่ะ เฮ้ยเวน ตายตายมึงตายมึง โอ้ยรีบอะ รีบไปไหนวะนะ2 3โอเค 3 3เยอะมาก ตัวบนโอเค แล้วก็ไปยิงถังข้างล่าง โอเคเดี๋ยวค่อยๆลง โอเคเฮ้ยเกาะ แล้วก็ลงข้างนี้ ตรงนี้ ยิงมา ยิงล่างยิงบนโอ้ไม่ถึง เวน โอเค ยิงแทบไม่ทัน ลงตรงนี้ ผ่านโอเคโอ้เชียแม่ง3 ดาว เฮ้ยลูกซอง กี่นัดมาละ โอ้ยเอาว่ะ โอ้โห ไกลขนาดนั้นเลย โหเหลือไม่ถึงหนึ่งชีวิตแล้ว ตายโอ้โหไม่ผ่านอีกแล้วเหรอ เอาดีได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โห โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันครับ